ไอ้อ้ายฟ้า
ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า
หัวอกขุนแสนแค้นนัก เฝ้าหลงรักดาวเรืองหวังชิมรสปลดเปลือง กับถูกเจ้าเมืองปลอกปิ้นไอ้อ้ายฟ้า
แย่งเอามาเถือ
กล้าทำกูงี้เถอะวะ
เนื้อน้องมันกอดประคองรูปคำองค์อายฟ้าไม่น่าทำเห็นภาพแล้วทำแทบดิ้น
เราตั้งใจมากินหมู
กับต้องยืนดูมันกิน
ไอ้ฟ้า มึง กล้าทำกับกูทั้งสอง ทั้งทั้งที่เราทั้งสองคนร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับมันมาและแต่งตั้งให้มันเป็นใหญ่ พอมันเป็นใหญ่ มันก็ลืมเราทั้งสองคน ก็ได้ ถ้าอย่างนั้น มึงกับกู อย่าอยู่แผ่นดินเดียวกันเลยวะ
น้องพี่ ใจเย็นก่อนสิ ใช้หัวสมอง ในเมื่อเราสองคนไม่มีความสุข ใครก็อยากได้มีความสุข ไป กลับ
เจ้าพี่อายฟ้า ไม่น่าทำกับข้าเจ้าดาวเรืองเช่นนี้เลย และข้าเจ้าดาวเรือง เจ้าหน้าที่ไหนไปมองท่านพี่อินทปัตได้
ดาวเรือง ไม่เอานะ อย่าเศร้าโศกเสียใจไปเลยนะ เจ้าต้องภูมิใจสิ ที่เจ้าเป็นเมียของพี่อ้ายฟ้า เจ้าอย่าลืมสิดาวเรือง
อย่ามายุ่งกับหม่อมฉันนะเบคะ ไปให้พ้น
ดาวเรือง
ตายแล้ว
อย่าโกรธพี่เลยนะ พี่จะรักเจ้า
เจ้าพี่ทำกับหม่อมฉันอย่างนี้ได้ยังไงเบคะ
เปรียบเสมือน ไม่คำ
เจ้าพี่ ดาวเรือง เห็นภาพผัวน้องทรยศ เต็มสองโสดจักสุ
ดาวเรือง
อกเอื้อยคำร้อนระอุ
เป็นไงนะ
เหมือนไฟที่ครุร้อนชา
ใจเย็นๆก่อนเอ้ยคำ
กระทืบเท้าก้าวพึง เกิดความหึงท่วมหัว
พี่อธิบายได้
ฉันน้อยหรือน้องหม่อมผัว ใหญ่มามัวชั่วช้า นางดาวเรืองน้องเมีย
ใจเย็นก่อนนะ
พระมาเคลียเข้าแคม
พี่อธิบายให้ฟังได้นะ
นางดาวเด่น
พี่นาง
ร่วมเล่นเกม ล่อจนเต็มอัตรา เจ้าอ้ายฟ้า มาเทครัว นางยวนยั่วพี่เคย
มันไม่ใช่อย่างนั้น
คิดระยำ ทำกันเวย ไม่อายใจเลยด้านหน้า
ใจเย็นๆก่อน
นางชักเขยอจนยางยืด จนตามัวมืดกามาเจ้าพี่ทำกับหม่อมฉันอย่างนี้ได้ยังไงไหมคะ
พี่อธิบายให้ฟังได้ ใจเย็นๆก่อน ฮะ อย่าแข็งเคืองเลยเอ่ยคำผัวเป็นคนทำก่อเรื่อง
เจ้าพี่
มีแผลใจรัก ดาวเรือง จึงได้ก่อเรื่องชั่วช้า ที่ทำผิด เฮ็ดชั่ว
พี่นางอย่าเข้าใจข้าเจ้าดาวเรืองผิดเลย
ก็ยังเป็นผัว ของเจ้า
ทำไมทำกับหม่อมฉันอย่างนี้
ดาวเรืองก็เป็น น้องสาวเปรียบเหมือนพันข้าวร่วมนา
เจ้าพี่
ทั้งข้าวสาวเป็นข้าวสุก เจ้าจะทุกข์ไปทำไม เราสองคน มาร่วมใจ รักกันให้ เจอจ้า
ทำไมพูดแบบนี้ไหมคะ
ที่รักเมียสองแน่แน่ว รักเหมือนดวงแก้วในยนา
เจ้าพี่
ใจเย็นๆก่อนพี่อธิบายให้ฟังได้
หัวใจ ระบม คม คืน
เจ้าอย่าเสียใจนะ
ได้แต่
เจ้าพี่
สะอื้นช้ำอก อยากเอ่ยว่าจา สาทก ฟังพี่ กระดกลิ้นดา
อย่า
พี่เอ่ยพี่ เอ่ยคำน้องก็ช้ำหัวใจ
ทำไม
น้องเสียตัว
ใจเย็นๆก่อนนะเอ่ยคำ
ชั่
ใจเย็นได้ยังไงไหมคะ
วไป ก็เสียใจเจียนบ้า น้องจะไม่ขอ คัน แข่ง อยู่ยื้อแย่ง
พี่อธิบายให้ฟังได้นะ
ห่วงพี่ ยอมเสียตัวชั่วฟรีๆไม่อยากให้มี งปัญหา น้องยอมเป็นแพะ รับบาป ดาวเรืองขอกราบเท้า ลาง
ดาวเรือง
ข้าเจ้าดาวเรือง ขอเป็นฝ่ายไปเอง
ไม่ดาวเรือง
ไม่เจ้าพี่
ดาวดาวเรือง
ของฉัน
ต้องฟังพี่ให้ดีฟังพี่ก่อน
ปล่อยนะ
เฮ้ยจับมือเมียทำไม
ดาวเรืองเดี๋ยวก่อน
เจ้าพี่
ฟังพี่ก่อน
ปล่อยดาวเรืองไปเถอะเพคะเจ้าพี่จะไปล้างหลังไว้ทำไม
ดาวเรืองอย่าไปจากพี่นะ
จะบอกให้ปล่อย
พี่รักดาวเรืองนะ ฟังพี่ เอ่ยคำ ฟังพี่ดีนะ ถึงแม้ว่าดาวเรืองนี้ไปจากพี่ พี่อ้ายฟ้า ก็จะไปมีเมียใหม่
อ้าวเจ้าพี่
ดาวเรือง จะไปจาก
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเพคะ ทำไมต้องมาปล่อยให้หม่อมฉันอดไปด้วยเล่า
ดาวเรือง
โถ่
อย่าไปจากพี่นะสัญญากับพี่สิ
หม่อมฉันคุยเอง ดาวเรือง พี่ขอโทษนะ ที่พี่ว่าดาวเรืองไปเมื่อกี้ ดาวเรืองอย่าไปจากพี่เลยนะดาวเรืองอยู่ที่นี่แหละนะ พี่ยอมรับดาวเรืองเป็นเมียน้อยได้ พี่จะไม่ยอมให้ใครหน้าไหนมาเป็นเมียน้อยของพี่ ดาวเรืองอยู่กับพี่นะ
พี่นางเอื้อยคำ ยอมรับพระเจ้าดาวเรือง ได้จริงๆหรือเพคะ
พี่ยอมรับได้พี่จะพี่ทำใจได้นะดาวเรืองอยู่กับพี่นะ
พี่นางแน่ใจนะเพคะ ถ้าหากว่า พี่นางเอื้อยคำ ยอมรับพระเจ้าดาวเรืองเป็นเมียอีกคนหนึ่งของเจ้าพี่อ้ายฟ้าได้ พระเจ้าดาวเรือง ก็จะอยู่ที่นี่ เพื่อพี่นาง แล้วก็เจ้าหลานผาเรือง ข้าเจ้าดาวเรืองจะไม่ไปไหนทั้งสิ้น จะอยู่ที่นี่แล้วเพคะ
จริงๆนะ พี่ขอบใจมากนะดาวเรือง
ไม่เป็นไรเพคะ
ทำไมเพคะ
เป็นยังไง ลงตัวดีกันหรือยังฮะ ไม่เอาหน้า แม่มึง มาอยู่ด้วยกันดีกว่า เราอย่าพลัดพรากจากไปไหนกันอีกเลย นะ
หม่อมฉันให้แค่ดาวเรืองคนเดียวนะเพคะ
จ้า ดาวเรืองคนเดียวก็ได้เดี๋ยวพี่จะสั่งให้ทหาร จัดเตรียมดูแลที่พักให้เจ้าอย่างปลอดภัย และแล้วชายเจ้าชู้อย่างเรา ก็เอาชนะใจเมียทั้งสองคนได้ ผู้หญิงอะนะ ก็เปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ จะบีบก็ตายจะคลายก็รอด
ระวังนะเพคะ บีบบีบคลายๆจะเสียใจสักวัน
ไปจ้านะไปกับพี่
เอ้า โอ้โห
โอ้ย ทำไมมันซวยอย่างนี้วะ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้เหรอพี่
ไม่เป็นไร
ทำไงอ่ะพ่อ ไม่มีบ้านเมืองอยู่แล้ว
โจมขมุอินทปัต สุดเครื่องขัด แค้นใจ ไอ้พวกโจร ไทยใหญ่ ปล้นเมืองยึดไว้ วางเครื่อง มันหลอกลุม ทำร้าย จนเลือดท่วมกายหลบลี พบสาวไทยใหญ่ ใจดี เธอช่วยชีวีต่อเนื่องพอได้พบ ประสบพัก เกิดโลกหลงรัก ดาวเรือง นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ข้าพเจ้ายังกุ้มใจไม่หายเลยนะพี่
ใจเย็นๆน้องพี่
ท่านพระว่าว่าท่านพี่
น้องพี่
เป็นโรครักจี้จอใจ จะนั่งเหงา เศร้าทำไม จงรีบเข้าไป ในเมือง
ท่านพ่อว่า
ท่านพี่
เมื่อรักนางสุดๆก็ต้องปนฉุดนางมา
พี่ท่านอินตา
ถ้าคิดจะได้ ต้องไขว่คว้า อย่าให้รักพาซึมเสื่อง ว่าใจประสงค์ ทำตรงเป้า จะไม่เสียเปล่าสิ้นเปลือง
น้องพี่ แล้วก็ท่านพี่ด้วย
ไม่เป็นไร
ข้าพเจ้าขอขอบใจมาก ที่สำคัญท่านพี่รู้ดี ว่าข้าพเจ้าน่ะต้องเดินทางไปยังแผ่นดินไทยใหญ่เจ้ายังไงดีท่านพี่
ตอนนี้ ทหารของชาวขมุได้แตกกระสันสั้นเซนไปจำนวนมากเออ อีกไม่นาน เขาพนมรุ้งแห่งนี้ จะเป็นที่ตั้งกองค่ายของชาวขมุที่แข็งแกร่งที่สุด
เอาอย่างนี้ พี่ แล้วก็น้องเรา วันนี้เราจะเดินทางเข้าสู่แผ่นดินไทยใหญ่ เพื่อไปนำตัว ดาวเรืองยอดดวงใจของข้ากลับมา
ถ้าหากเจ้าพี่จะไป กระหม่อมขอตามไปด้วยได้ไหม
ใช่แล้วน้องพี่ ให้หันพวาตามไปด้วยเถิด
อย่าเลยท่านพี่ อย่าลืมสิ ทุกวันนี้อ้ายฟ้ามันซุกหัวนอนอยู่ เมื่อก่อนเมื่อเคยเป็นแผ่นดินของเรา ทุกซอกทุกมุมข้าพเจ้ารู้ดี ข้าให้สัญญากับท่านพี่ไว้เลย อีกสามราตรี ข้าพเจ้าจะไปนำตัวดาวเรือง
โอ้
กลับมาสู่แผ่นดินขโมยของเราให้ได้จำไว้พี่
ลุงอย่าไปเลยนะลุง
ขอให้เจ้าจงโชคดีน้องพี่
โอ้ยลุงไปหนูจะอยู่กับใคร
วันนี้ เจ้าพี่อ้ายฟ้าคงจะไปนอนที่ตำหนักของพี่นางเอื้อยคำ ก็ดีเหมือนกัน จะได้พักผ่อนให้เต็มที่ กวนใจเหลือเกิน
แหม นอนตำหนักไม่เอื้อยคำนะ ลมหนาวมันยังไงก็บอกไม่ถูกฮะ นี่ นี่ก็ไม่ได้ห่างว่าอะไรกันมากกันมาย อยู่กันได้มาเจ็ดวันแล้วนะฮะวันนี้อีกสักวันจะเป็นไรไปแล้ว แล้วดูสินะนอนหรือยังก็ไม่รู้ มาเอ่ยคำ เอ่ยคำก็ไม่อยู่ ดาวเรือง พี่ขอหอมสักทีเถอะ
เฮ้ยเออ พองพะยะค่ะพอง ใจเย็นก่อนพะยะค่ะ
อะไรวะ
เออขอได้ชะ คือว่าตอนนี้ ไฟไหม้คลังแสงอยู่พะยะค่ะ
ไฟไม่ค้างแสง
ใช่
ปะโถเอ้ย ไอ้แสนวาด ไอ้นางโง่ ไฟไหม้มันก็ไปดับมันสิไปจะบอกกูทำไมเล่า
เออ
ไป
เออ
ยัง
เออแต่มันไหม้เยอะแล้วนะพี่ค่ะ
ก็ไปดับไฟสิปะโถจะมาบอกทำไมเล่า มึงนี่กวนอารมณ์กูจริงๆเลยไป โอ้โหไอ้คนเราจะมีความสุขกับมาขัดขวาง ดาวเรืองจ๋า ดาวเรืองขอให้พี่หอม
เออพระองค์พระเจ้าค่ะพระองค์พระองค์พระเจ้าค่ะหมานี่ก่อนเลยพระองค์พระเจ้าค่ะ
อะไรอีกวะ
ไฟที่กำลังลุกไหม้เนี่ย กำลังเข้าถึงตำหนัก ของพระนางเอื้อยคำและพระเจ้าค่ะพร้อมด้วยพระโอรสด้วย
ฮะ จริงเหรอเนี่ย
ไม่คำ ก็ไฟมันไหม้มึงก็ไปดับไฟสิแกทหารไปให้มากมายเข้า
รีบรีบไปเถอะพระเจ้าค่ะพระองค์
แหมมึงก็ชอบ
เจ้าพี่ไอ้ฟ้า ไปช่วยเหลือพี่นางเอื้องเอื้อยคำก่อนดีกว่า
เออ
นะเพคะ
ดาวเรือง สนิดหนึ่งไม่ได้เหรอฮะ
โธ่ เรื่องใหญ่แบบนี้จะมัวคิดเรื่องนี้อยู่ได้ยังไงกัน
ห้านาทีก็ได้แป๊บเดียวนะ
ถ้าเจ้าพี่อายฟ้าไม่ไป
เชิญเสด็จเถอะพระเจ้าค่ะ
ข้าเจ้าดาวเรืองไปช่วยพี่นางเองก็ได้
อ๋อเดี๋ยวก็ได้ก็ได้พี่ไปช่วยเอ้ยคำเองก็ได้งั้นเจ้ารอตรงนี้เดี๋ยวพี่มานะเจ้ารอพี่นะ
ถ้าอย่างนั้นรีบไปนะเพคะ
ไป
พระเจ้าค่ะเชิญเสด็จเลย
รีบไปช่วยพี่นางเอื้อยคำให้ได้นะเบคะ เจ้าพี่
ดาวเรือง ใครอินทปัตมาหาเจ้าแล้ว
พี่ท่านอินทปัต
ดาวเรือง ข้าดีใจเหลือเกิน ดาวเรือง ใครอินทปัตมาแล้ว
ข้าเจ้าดาวเรืองก็ดีใจเช่นกัน
พี่ตั้งมโน แน่แนว มาพบดวงแก้วยอดสาว จงเห็นใจพี่ สักคราว พี่รักน้องดาวดื่มดำนับแต่วัน พบหน้า
พี่ท่าน
รักชักพา ไฟฟัน นอนเป็นทุกข์ ผูกพัน คิดถึงทุกวันเพ้อพำ
มันเป็นไปไม่ได้
พี่ ยอมเสี่ยงโพยภัย แม้อันตราย ไม่กลัว สู้หลอดล็อก ข้ามรั้ว มาพบ
ปล่อยข้าเจ้าดาวเรืองเถอะเพคะ
ทูลห่วง ยามคำขอให้ น้องดาวเอ็นดู เชิญไปเป็นคู่ ประจำดาวเรืองข้าทำตามสัญญาแล้ว
พี่ท่านอินทปัต
เจ้าร้องไห้ทำไม เจ้าไม่ดีใจหรือไร
ได้โปรดก่อนช้าง เถิดช้าง
ทำไมล่ะดาวเรือง
พี่ท่านอย่ามาเร่งรัด
เข้ามาหาเจ้าแล้ว
อย่ารักเลย อินทปัต
ดาวเรือง
อย่ามารวบรัดลวงลำอันความสาว
ทำไม
ดาวสูญเสีย ได้ตกเป็นเมีย อายฟ้า
ดาวเรือง
พี่ท่านอินทปัต
ดาวเรือง
ข้าเจ้าดาวเรืองมีผัวแล้ว
ดาวเรือง ไม่จริงใช่ไหม จะพูดอะไรดาวเรืองโกหกข้าทำไม ดาวเรือง ไม่จริงใช่ไหม
ข้าไม่คู่ควรไรค่า แล้วอย่ามาครวญครำ
ดาวเรือง ข้าไม่สนใจถึงเจ้า จะได้อ้ายฟ้าเป็นผัว ข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นข้ารักเจ้าเจ้าต้องไปอยู่กับข้า
แต่มันเป็นไปไม่ได้
เขาไม่สน ถึงดาวเรือง แม่เครื่องใจ พี่ก็ ต้องใช้ กำลัง จะรีบลุด ฉุดไม่ยัง
พี่ท่านอินทปัตจะทำอะไร
ให้สมใจหวังขอย้ำ
ไม่นะ
ไม่รู้ว่าผิด หรือถูก ไม่ได้แล้วทุกข์ก็ทำไปอะค่ะ
ไม่เข้าไปกับพี่ท่านไม่ได้จริงๆ
เช้าอะ ไอ้ฟ้า อย่านะเว้ย
ดาวเรืองไอ้อินทปาไอ้น้องพี่
ดาวเรือง
จะพาดาวเรืองมีรักกูไปไหน
ดาวเรืองไอ้ฟ้ากูเจอมึงก็ดีแล้ว มึงพากดาวเรืองไปจากกู มึงแย่งความรักไปจากกู แผ่นดินขมุมึงก็ปล้นไปก็ดี วันนี้กู จะเป็นกองโจร นำตัวดาวเรืองไปอยู่เมืองขมุเว้ย
ไอ้พวกขมุทอย ในเมื่อมึงกล้าเข้ามาแผ่นดินกู มึงอย่าได้คิดที่จะออกไปเลย
ปล่อยน้องกู
ฆ่ามัน
ไม่ปล่อยเข้ามา
ปล่อยข้าเถอะ
มึงเข้ามาไงฟ้า
มา มึงอย่าอยู่เลย
มึงอย่าอยู่เลย
อย่านะเพคะ
เอาซิ
มึงอย่าท้ากูนะ
กูได้แล้ว ฆ่ากูเลย
ได้โปรดก่อนเถิด
ดาวเรือง
พี่ท่านอินทปัต อย่าได้เอาชีวิตของเจ้าพี่อ้ายฟ้าเลย ถ้าหากแม้นว่า พี่ท่านอินทปัต จะฆ่าเจ้าพี่อ้ายฟ้าแล้วก็ ข้าเจ้าดาวเรือง จะขอโกรธเกลียดเจ้าพี่ไปจนวันตาย และจะไม่ขอให้อภัยเจ้าพี่ไปจนตลอดชีวิตเพคะ
ดาวเรือง เจ้าขอข้า ก็ได้ ข้าจะให้เจ้า ไอ้ฟ้า มึงบอกทหารมึงทุกคนให้ปลดอาวุธแล้วปล่อยกูกับดาวเรืองกลับไป
ไม่มีทาง
โอ้พระเจ้าค่ะ
ดาวเรือง
กูอ้ายฟ้า จะไม่ยอมให้มึง ออกมาจากแผ่นดินกูเด็ดขาดฆ่ากูเลย
เอาดิวะอย่าอยู่เลย
อย่า อย่า
ดาวเรือง
อย่า เจ้าพี่
ไม่ค
ถ้าท่านคิดจะสังหาร พี่เอ้ย อายคำแล้วล่ะก็ จงสังหารข้า เอ้ยคำ
อย่านะ
ผู้เป็นพระมเหสีด้วยเถิด
ำไม่คำ
อยู่เฉย
ถ้าหากแม้ว่าท่านพี่อินทปัต จะฆ่าพี่สาวเอื้อยคำ ผู้เปรียบเสมือนมารดาคนที่สองของข้าเจ้าดาวเรืองแล้วแล้วก็
อย่าเข้ามานะ
ข้าเจ้าดาวเรือง ก็พร้อมแล้ว ที่จะตายด้วยอีกคนหนึ่ง
ดาวเรือง ก็ได้
หญิงไทย รักสามีน่านับถือ กูจะไม่ฆ่าไอ้ฟ้าก็ได้แต่ดาวเรืองกูขอ
เฮ้ยดาวเรือง
ลุกขึ้นมา
ปล่อยน้องกู
อย่าเข้ามานะ
พี่นาง
ได้
อยู่เฉย
เมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง
ปล่อยน้องกู
อยู่เฉยกูฆ่านะ
กูแย่งของมึงมา ก็ได้ ทหาร จงวางอาวุธ
เจ้าพี่
ไอ้ฟ้า
และปล่อยไอ้อินทปัตพร้อมกับดาวเรืองนี้ไป
พระองค์องค์
ไปสิ
ไอ้ฟ้า
ไปมันไป
วางอาวุธสิวะ
พระองค์พระเจ้าค่ะวางอาวุธ
มึงฟังคำกูให้ดีนะไอ้ฟ้า
องค์
กูอินทปัต กูรู้ว่ามึงรักดาวเรือง แต่กู รักดาวเรืองไม่น้อยไปจากมึงหรอกเว้ย และกูจะรอมึงกูจะรออยู่ที่ยอดเขาพนมรุ้งมึงจำไว้ไปอย่าเอามานะ
ดาวเรืองพี่ดาวเรือง
อย่า
ดาวเรือง
อย่าเว้ย
แต่ว่าใจเย็นๆก่อนนะเพคะ
มึงทุกคนฟังกูให้ดี ตราบใด ที่แผ่นดินยังไม่กลบหน้ากูไอ้ฟ้า กู จะขอเป็นเพชฌฆาต ตัดหัวอินทปัตติดตัวกูเอง
องค์หญิงใจเย็นๆนะเพคะ ระวังตัวนะเพคะองค์หญิง องค์หญิงเพคะ
คนจริง สิงหะ บุตรชาย องค์เจ้า
เก่งจังเลยเพคะ
นาย จอมขมุ เลือด ในกายมันร้อนระอุ ความแค้นมันครุ ร้อนชา ข้าบ้าคลั่ง เครื่องใจ ไอ้พวกไทยใหญ่ ทั้งเผ่า มันกลั่นแกล้ง แย่งเมืองเรา มันตาม รบเราไร่รา ใครมันตามรา มันตามร้าง เขาทำ เราอย่าง โหดร้าย ฆ่าพวกขมุ ล้มตาย มันทำอย่างไร เมตตา มันตามรุก บุกกระนำมันตอกย้ำบาดแผล กูสิงหะ ต้องคอยแก้เพราะฝีมือ เราแน่เหนือกว่า ทั้งดาบธนู เรารู้ครบเพราะเรียนมา จนจบตำรา
น้องตั้ง มโนปณิธาน ยกมือประสานสาธุ องค์ธิดา จอมขโม ในนามของ สุริยา เราเตรียมพร้อมซ้อมรบ เพื่อ จะพบไทยใหญ่
ดีมากสุริยา
หวัง กู้ชื่อเอาชัย ปราบพวกไทยใหญ่ชั่วช้า เสียดายที่เกิดทั้งที แม้เป็นสตรีเสียดาย ทำไมไม่เกิดเป็นชายทั้งที่หัวใจแกร่งกล้า จะต่อสู้ กู้ประเทศทั้งที่เป็นเพศอ่อนแอ ถึงรู้ตัว ว่า ต้องแพ้ น้องก็ ต้องแก้ปัญหา ถึงเหมือนโยนไข่ใส่หิน ต้องยอมให้สิ้น ระฆัง
สุริยา น้องหญิง บัดนี้ฝีมือของเจ้าเนี่ยได้เก่งขึ้นมากเลยนะน้อง
หม่อมฉันสุริยาน่ะ ก็ต้องหมั่นฝึกฝีมือให้เก่งขึ้นสิเพคะ เพื่อว่าท่านพี่น่ะจะได้ให้หม่อมฉันสุริยาติดตามเจ้าพี่ไปด้วยเผื่อว่าประเหมาะเคราะห์ดีได้พบกับอีพวกไทยใหญ่ เราทั้งสองคน จะได้แก้แค้นกับอีพวกไทยใหญ่ ที่มันคอยร่าราน กับพวกชาวขโมของเราตลอดมาเพคะ เจ้าพี่เพคะ แต่ว่าฝีมือของหม่อมฉันสุริยาน่ะ
ก็พอที่จะติดสอยห้อยตามท่านพี่ไปได้บ้างหรือเปล่าเพคะ
สุริยา ก็พอไปได้ ถ้ามีพี่อยู่ที่ไหนณที่นั้น จะอันตรายสักเพียงใดเจ้าก็พอที่จะติดสอยห้อยตามพี่ไปได้
เออ
จริงแล้วเพคะเจ้าพี่
ช้าก่อนสิเพคะองค์หญิง ติดสอยเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเพคะเพราะถ้าเกิดห้อยตามแล้วก็ หม่อมฉันว่ามึนตึ๊บเลยนะเพคะ
มึงยังไงเล่า
อ้าวก็พระองค์ก็ต้องไปสู้รบกับพวกชาวไทยใหญ่ สู้ทางโน้นที สู้
เออ
ทางนี้ที มึนหัวไหมเพคะ
ตายแล้วพี่น่ะเข้าใจผิดแล้วติดสอยให้ตามน่ะเขาหมายความว่าไปไหนไปด้วย
ผมฉันขออภัยเพคะ
เออแต่ว่าสุริยาในตอนเนี้ย พี่สิงหะ ได้สั่งให้ท่านน้าหันภวาพร้อมด้วยลูกตัวแสบโสหันไปรับพวกชาวขมุที่แตกแยกหลบซ่อนตัวอยู่ในป่ากลับคือสู่เมืองของเรา แต่ทั้งสองเนี่ย ไปนานแล้ว ยังไม่กลับมาเลยพี่เกรงว่า ทั้งสองคน จะไปพบปะกับไอ้พวกชาวไทยใหญ่มันเข้าพี่เป็นห่วงซะแล้วสิ
ถ้าท่านพี่อยากรู้ทำไมท่านพี่น่ะไม่นำนักรบของเราชาวขมุออกไปตามหาสักยี่สิบคนเผื่อว่าเราสองพี่น้องได้พบกับพวกไทยใหญ่ด้วยเราทั้งสองจะได้แสดงฝีมือให้มันได้รู้ว่าเราสองพี่น้องเก่งกาจขนาดไหนนะเพคะ
ก็ดีเหมือนกัน ตกลงปรงใจ เอ่ยในวันนี้ น้องพี่สุริยาเอ่ย อย่าช้าใหญ่ ก็ดีเหมือนกัน ถ้าเจอพวกชาวไทยใหญ่เมื่อไหร่ จะได้โชว์ฝีมือสักที
สุริยาเดินตามเอ่ยตามพี่ชาย สู่ป่าใหญ่วันนี้เอ่ยแสนดีใจ
ทหาร ทุกคนตามเรามา
เสร็จแล้วเพคะ